เฮาสิเลี้ยวขวาค่ะ แต่ว่าเลี้ยวได้ เลี้ยวได้นะคะ เลี้ยวขวานะจ๊ะ ไปเลย อันนี้เขาเรียกว่าตลาด ตลาดหยังก็คือแม่ ตลาดอะไรไม่รู้ ตั้งใหม่ ว่าหันตั้งบ่ได้ อันนี้ตั้งใหม่แล้วเด้อ เดี๋ยวตั้งกล้องให้มันชัดเจนหน่อย เอ้ย มันตั้งสั่นโพดมันกะ เอ้ย ตั้งยากแล้วแม่เนาะ อุ้ย ตกใจหมด เกิดอะไรขึ้น เขาเรียกตลาดอะไรเนาะ ลืมแล้วแม่ อันนี้เขาเรียกอะไร มันจะออกนั่นแหละ ลืมแล้ว ตลาดอะไรเนาะ ตลาดอะไรไม่รู้ตรงเนี้ย ฝั่งขวามือจะไปโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นะคะ แล้วก็ตรงไปค่ะ สิเข้าเมืองวารินนะคะ อันนี้คือทางลัดไปวารินนะคะ อันนี้ ทางออกเส้นนี้ หรือจะออกทางเส้นใหญ่ก็ได้ค่ะ เฮาสิไปข้ามสะพานแม่น้ำมูลน้อยนะคะ สะพานข้ามไปวารินมีสองสะพานนะคะ ฝั่งนี้ ตรงตลาดใหญ่แล้วก็ตรงเมืองนี้ ข้ามไปวาริน สาววาริน เปิดไฟจักหน่อยแน่ ตลาดหยังดอก จำชื่อบ่ได้แล้ว จำชื่อบ่ได้อีหลีจ้า ลืมไปหมดแล้วค่ะ เฮาบ่ได้ค่อยผ่านสถานที่สำคัญปานใดนะคะ ฝั่งนี้ อันนี้ก็โรงพยาบาลอุบลรัฐธนบุรีค่ะ โรงพยาบาลเอกชน นี่แหละฝั่งขวาฝั่งซ้ายมือนี่แหละค่ะ ที่ใหญ่ที่สุดในอุบลราชธานีดีที่สุดด้วย อุบลรัฐธนบุรีนะคะ นี่นะคะ หลังจากนั้นเราก็ออกซ้ายหม่องนี้นะคะ โอ้รถเบนซ์นะคะแม่คะ เราก็ออกซ้ายหม่องนี้แหละเนี่ย ปกติตรงนี้มันจะไม่มีสะพานนะคะเราต้องเข้าขวาแล้วก็ไปพ้อตลาดใหญ่คือสะพานเสรีประชาธิปไตย แต่ว่าเราจะออกซ้ายหม่องนี้เพราะก็เฮ็ดทางใหม่มาค่ะ จะไปทะลุวารินอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็คือจะไปทะลุตลาดสดวารินนะคะ ออกซ้ายจ้า นี่เส้นนี้นะคะ น้องหญิงเติมน้ำมันก่อนนะจ้าจักหน่อย เติมน้ำมันแป๊บนึงนะคะ บ่ได้เติมแล้วล่ะ บ่ได้เติมแล้วล่ะจะถ่าด้นปั้นนี่ ไปต้องปั๊มหน้าก็ได้จ้า คิวยาวจ้ะบ่เห็น เขาไม่เห็นหน้าน้องหญิงเลยค่ะ น้องหญิงมาจอดรถก็ไม่ได้เติมสักทีนะคะปั๊มนี้ไม่ผ่านเลย ปั๊มนี้บ่ผ่านจ้า ไม่เรียงตามคิวนะคะ บ่เป็นหยังค่ะปั๊มอื่นก็มีผู้ใดอยากได้เงินเฮาก็มีจ้ะ โอเคไปเลยจ้ะ ไปฝั่งซ้ายนะคะ นี่สิพาไปเฮมือ นี่ระวังรถด้านขวานะคะ นี่จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นโรงแรม UR โรงแรมใหญ่ โรงแรมราคาเป็นพันนะคะ มีอาหารเช้าด้วย ไปค่ะจะพาข้ามเนี่ยแม่น้ำมูลนะคะ สะพานข้ามแม่น้ำมูลน้อยนะคะ รับมูลน้อยอยู่ตรงนี้ แม่น้ำมูลนี่ ตรงนี้นะคะ ก็จะยาวไปเลย ฝั่งนู้นจะเป็นสะพานเสรีประชาธิปไตยนะคะ อันนี้ฝั่งที่สองค่ะ เพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรค่ะ ก็เลยมาสร้างสะพานข้ามอีกหม่องหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นเกาะกลางถนน เขาบอกสะพาน 100 ปี สมเด็จพระศรีนครินทร์นะคะ ชื่อสะพาน อันนี้ก็จะเป็นหม่องกิน หม่องเที่ยว หม่องร้านอาหารหลาย อันนี้ชมจันทร์ อุ้ย เห็นเป็นเรือสวยแท้ บรรยากาศน่านั่งมาก สำหรับคนมีตังค์เยอะๆ นะคะ เงินเหลือเฟือกินได้ คนบ่มีตังค์กะกินได้คือกัน อันนี้เป็นศีรษะอโศก จำได้เนี่ย เคยไปทางนี้ เนี่ย วัดหายโศก เอาไปค่ะ มืดแล้ว มืดแล้ว ไปค่ะ มืดแล้ว เดี๋ยวจะพาตรงไปนะคะ อันนี้ฝั่งนี้คือวารินชำราบเลยเด้อค่ะ เพราะว่าข้ามสะพานก็เป็นวารินชำราบแล้ว อันนี้จะเป็นฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ทางก็จะเป็นสองเลนนะคะ เป็นทางเส้นรองค่ะ แต่ว่าไฟกระพริบดีดี อันนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามกุดปลาขาวนะคะ ค่ะ หมู่บ้านกุดปลาขาวพร้อมนะคะ หมู่บ้านอยู่ทางใต้ค่ะ พวกนี้น้ำจะท่วมดู ท่วมบ่อย ท่วมเยอะมาก เวลาหน้าน้ำนะคะ ก็จะท่วมหลายค่ะ ก็คือสะพานข้ามไปเลยจ้า กุดปลาขาวค่ะ อยู่ทางใต้จะเป็นหมู่บ้านกุดปลาขาว ฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็นค่ายทหาร เวลาน้ำท่วมเขาก็สิไปย้ายไปอยู่ค่ายทหารฝั่งนี้ค่ะ เป็นหมู่บ้านที่น้ำท่วมประจำ บ้านกุดปลาขาว อุบลเป็นที่รองรับน้ำเยอะมาก กั้นน้ำบ่ได้ค่ะ เพราะมันมีสายหลาย มันมีแม่น้ำแตกแขนงเยอะแยะ หันตรงไปเฮาสิไปตลาดวารินค่ะ แต่เฮาบ่ได้ไปตลาดวารินนะคะ เฮาสิไปเส้นเลี่ยงเมืองค่ะ เส้นเลี่ยงเมือง อันนี้วารินชำราบค่ะ อันนี้วารินชำราบนะคะ เจอไฟแดงเลี้ยวซ้ายก็ไปค่ายทหาร อยู่วารินนะคะ วารินจะมีหลายค่ายมาก เฮาสิเลี้ยวขวาค่ะ ไปถนนเส้นกันทรลักษ์ค่ะ เพราะที่พักเราอยู่เส้นนี้นะคะ หันตรงไปก็เป็นตลาดวารินค่ะ อันนี้เมืองอุบลกับเมืองวารินติดกันนะคะ ไฟเขียวแล้ว เฮาสิออกนี่ค่ะ แต่ว่ามันสิไปได้บ่ เขาเลี้ยวไหม อ๋อ เขาให้เราไปก่อน เลิศ ขอบคุณนะคะ อันนี้จะเป็นที่ว่าการอำเภอวารินชำราบค่ะ อยู่ฝั่งนี้ที่ว่าการอำเภอ โรงเรียนบ้านเด็กวารินชำราบ วัดวารินทารามอยู่ตรงนี้นะคะ ฝั่งขวามือ เมืองเพิ่นกะ วารินก็จะเป็นแบบ เป็นขึ้นเป็นลงคล้ายๆ เหมือนจันทบุรีอะ ต่ำแน่สูงแน่ไหมคะ เพราะว่ามันเป็นแบบเหมือนเป็นภูเขาอะ บ่ได้เรียบค่ะ โนนแน่ต่ำแน่ค่ะ อันนี้ก็ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นไปรษณีย์วารินนะคะ แล้วก็ตรงไปจ้า ตรงไปจะเจอสี่แยกไฟแดงตรงนี้ เราเลี้ยวซ้ายแล้วตรงอย่างเดียวนะคะ เลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงค่ะ อุ้ย ตึกนี้สวยมากเลยอะ ตึกเก่าโบราณรุ่นไหนไม่รู้ สวยมาก เพิ่งเห็นนะเนี่ย สไตล์โรมันเลยค่ะตึกนี้ เขาเรียกเป็นตึกสไตล์โรมันนะคะ นี่สวย สวยมาก ไปได้ ไปได้ ไม่ได้ เขียวแล้วเหรอ อันนี้นะคะ เป็นวันเวย์นะคะ เขาเรียกว่าถนนกันทรลักษ์นะคะ อันนี้สิวันเวย์ไปฮอดสี่แยกไฟแดงหน้า ก็จะเป็นสวนเลนได้นะคะ นี่แหละค่ะ เมืองวารินชำราบนะคะ น้องหญิงพักแถวเจริญศรีค่ะ ตลาดเจริญศรี อันนี้คลินิกหมอตา นี่ก็เป็นตึกเก่า ตึกเก่าเยอะ น้องหญิงสิยูเทิร์นไปเติมน้ำมันอยู่ แล้วขวาก็จะเป็นสถานีรถไฟนะคะ ไปซ้าย อันนี้เขาเรียกว่าห้าแยกวาริน ไปซ้าย อันเลี้ยวซ้ายไปพิบูล เลี้ยวขวาไปสถานีรถไฟ หรือจะไปศรีสะเกษก็ได้ ตรงไปกันทรลักษ์ค่ะ มืดไวค่ะ เนี่ยเขาเรียกว่าห้าแยกวารินชำราบนะคะ ไปค่ะ ไฟแดงมันหลายหลาย ทั้งอุบลทั้งวารินเยอะมาก เมืองวารินก็ใหญ่เหมือนจังหวัดเลยนะคะ เพราะมันติดกับอุบลไหม มันก็เลยใหญ่ไปนำกันเลย ข้ามแค่แม่น้ำแค่นั้นเอง ความเจริญเท่ากันนะคะ ผิดแค่เป็นอำเภอแค่นั้นเอง เซเว่นที่นี่ก็เป็นของยงสงวนหมดนะคะ ในเมือง ยกเว้นที่อยู่ใน ปตท. ค่ะ เป็นของซีพีนะคะ แต่ว่าเห็นนี่มืดอยู่เนาะ ไฟบ่สว่างปานใดจ้ะ ไฟไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะ นี่ร้านสมัยใหม่เฟอร์นิเจอร์นี่ มาหาเพิ่นน้องเบน โอ้ย ยกของลงดีเว้ย ขายของดี ไกลเติบอยู่ค่ะ เสิออกจากเมืองได้ค่ะ ด้นเติบ ร้านตุ๊กตาอาร์ตทอยเยอะมาก อุ้ย ซักผ้าตรงนี้ก็มีนะคะ อันนี้ตลาดแม่กิม แม่อะไร กิมเฮงปะ แม่กิมเตียง แม่กิมเตียง เนี่ย เซเว่นเก่า อยู่ประมาณนี้แหละ หลายครั้งที่เจอปัญหา โฮมฮับก็อยู่นี่นะ ว้าย จะออกนอกเมืองแล้วค่ะ นอกเมืองอีกฝั่งหนึ่งก็จะไปเจอถนนวงแหวน วงแหวนก็สิอ้อมไปเลยจ้ะ ก็สิแยกนั่นแยกนี่อ้อมไปเลยค่ะ หันไปขวาก็ไปทางศรีสะเกษ ตรงไปอีกก็ไปอำนาจเจริญค่ะ ไปยโสก่อน แล้วก็อำนาจเจริญก็จะมีอุโมงค์ด้วยนะ อุโมงค์ลอด อุโมงค์ลอดก็จะมีฝั่งยโสธร แล้วก็ฝั่งที่จะไปอำนาจเจริญนะคะ อำนาจเจริญก็แยกออกมาจากอุบล ยโสก็แยกออกมาจากอุบลนะคะ เลิศมาก เมืองใหญ่ อุบลใหญ่มาก หลังจากนั้นเราก็ตรงไปค่ะ ไฟแดงหม่องนี้ล่ะ ตรงไป อันนี้ฝั่งขวาเป็นโลตัสค่ะ โลตัสสาขาวารินชำราบนะคะ อันนี้ก็ของ หลายของขาย ขออนุญาตไปเติมน้ำมันจักหน่อยนะคะ อันนี้นี่เจอสี่แยกไฟแดงแล้วนะคะ จะไปวงแหวนนะคะ นี่ค่ะ ไปซ้ายก็สิไปเดชอุดมค่ะ ตรงไปไปกันทรลักษ์นะคะ ไปขวาไปศรีสะเกษค่ะ น้องหญิงสิไปซ้าย แต่ไปขออนุญาตยูเทิร์นไปเติมน้ำมันจักหน่อยก่อน แล้วก็กลับมาใหม่นะคะ เติมน้ำมันสักครู่แล้วก็กลับมาใหม่นะคะ โอเคค่ะ คลิปเที่ยวเมืองอุบลวารินจบเท่านี้ค่ะ ไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า